เลย
พี่นั่นแหละโรยไม่เอา
ริว
ไม่
พี่จะทำเป็นคลิปที่สอง
เหรอ โอเค
อ่ะโรยเลยนะ
โอเค
เราก็จะมาทำกันอันต่อไปเลย
พี่ไอ้อย่ามาโดนแขนหนูเลย
เลยนะ
ทำอันนี้ของพี่ไอ้ไม่สวยหรอก เราทำให้พ่อกินนะ พี่ไอ
รีบทำค่ะรีบทำ
เราทำให้พ่อกินเนาะ นี่เสร็จแล้วพี่ไอ พี่ไอเสร็จแล้ว
ค่ะแป๊บนึงโรยให้มัน นี่นะคะ พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว
เบ็ดหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่ไอเราเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ก็วางไว้ตรงไหนดีอะพี่ไอ ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย โอ้โห โอ้ยเนี่ย
พอแล้วค่ะอย่าเลียค่ะ
หนูกินด้วยกันเลย
แป๊บนึงนะคะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะโรยเม็ดอีกอันนึง โรยเม็ดอีกอันอันนี้ โรยเม็ดอันนี้นะคะ
ค่ะ พี่ไอเราช่วยหนูหน่อยดิ
นะคะตรงนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้สองอันเลย เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ